ขุมทรัพย์ทางปัญญาจากชาดก เรื่อง อิตถี กว่าจะรู้ก็แทบตาย อัณฑภูตชาดก ตรงนี้มีข้อคิด คือคนที่จะถูกหลอกได้ง่ายที่สุดมีสองประเภท ประเภทที่หนึ่งโง่ ประเภทที่สองยากจนและงกอีกด้วย หญิงรับใช้คนนี้ก็คงจะเข้าข่ายทั้งโง่ทั้งงก คนจนมีอยู่สองพวกนะ พวกหนึ่งจนเพราะไม่มี อีกพวกหนึ่งจนเพราะไม่พอ หญิงคนนี้จนเพราะไม่มีด้วย แล้วก็ยังไม่พออีกด้วย ก็ไปกันใหญ่เลย นี่ทั้งโง่ทั้งงก เพราะฉะนั้นพอดีเข้าทางปืนโดยปริยาย นักเลงผู้หญิงเห็นแล้วก็เริ่มกระหยิ่มอยู่ในใจ ล่วงมา 2-3 วัน นักเลงก็ทำลวงว่าเป็นไข้ นอนเสีย นางไปที่ประตูร้านของเขาไม่เห็น ก็ถามขึ้นว่า ลูกของเราไปไหน คนในร้านก็บอกว่า ลูกชายของท่านไม่สบาย นางไปถึงที่นอนของเขา แล้วนั่งลูบหลังถามว่า ลูกเอ้ย ไม่สบายเป็นอะไรไปหรือ เขานิ่งเสีย นางก็ถามต่อว่า ทำไมไม่พูดเล่าลูกเอ้ย นักเลงพูดว่า แม่จ๋า ถึงฉันจะตายไปก็ไม่สามารถจะบอกแม่ได้ นางจึงกล่าวว่า เจ้าไม่บอกแม่ แล้วควรจะบอกใครเล่า บอกเถิดพ่อคุณ นักเลงจึงบอกว่า แม่จ๋า ฉันไม่ได้ป่วยเป็นไข้เป็นอะไรหรอก แต่ฉันได้ยินคำสรรเสริญถึงนางมารวิกาแล้ว ก็มีจิตผูกพันมั่นคง เมื่อฉันได้นาง จึงจะมีชีวิตสืบไป เมื่อไม่ได้จักยอมตายที่นี่ละ นางกล่าวว่า พ่อคุณ เรื่องนี้เป็นภาระของแม่เอง ลูกอย่าเสียใจเพราะเรื่องนี้เลย ปลอบเอาใจเขาแล้วก็ขนของหอมดอกไม้ไปอีกมากมายเพลอเกวียน เรื่องนี้แสดงว่าหญิงรับใช้คนนี้ ทั้งโง่ทั้งงก ทั้งไม่มีคุณธรรมใดๆ ทั้งเลวสารพัดอยู่ในตัวเสร็จ เพราะว่าเมื่อความโง่ ความงกมันคลุมใจเสียแล้ว ความเลวอย่างอื่นก็รู้สึกทำได้ไม่ยากเลย หญิงคนรับใช้เมื่อมาถึงบ้านเข้าไปหานางมารวิกาแล้วกล่าวว่า คุณนายเจ้าขาลูกดิฉันได้ยินคำสรรเสริญคุณนายจากฉันแล้ว จิตผูกพันมั่นคงจะทำอย่างไรกันดีล่ะ นางก็แย่ไปอย่างนี้ จะตอบรับหรือไม่รับซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงดีๆก็คงซัดหลังมือเปลี้ยงเขาให้แล้วแต่นางมารวิกานึกสนุกตอบกลับไปว่า ถ้าแม่พาเขามาได้ฉันก็จะให้โอกาสเขาเหมือนกัน ก็ตามประสาหญิงวัยรุ่นรักสวยรักงามถูกเก็บเอาไว้ในปราสาทตั้ง7 ชั้นสวยแต่ไม่ได้โชว์ก็ยิ่งอึดอัดแถมมีผัวแก่อีกก็ต้องถามหาของใหม่เป็นธรรมดา ฝ่ายหญิงคนรับใช้ก็คงจะพรรณนาความหล่อของเจ้านักเลงผู้หญิงคนนั้นให้ฟังมาหลายครั้งแล้ว ลูกฉันหน้าตาก็ดีปานนั้นเป็นถึงเจ้าของร้านขายเครื่องสำอางของหอมอีกด้วย ก็เป็นการสร้างเครดิตให้กับตนเอง ว่าไปแล้วทั้งคนใช้ทั้งเจ้านายต่างก็เลวพอกัน พอไล่ไปไล่มาเรื่องนี้เป็นเรื่องคนโง่ซึ่งจมอยู่ในกามทั้งหมด ก็ต้องบอกว่าพระพุทธองค์ทรงเข้าใจไปค้นเอาเรื่องทำนองนี้มาเล่า ทำเอาลูกพระลูกเณรไม่คิดสึกก็แล้วกัน ผู้หญิงดีๆตั้งเยอะไม่เอามาตรัสเล่า นี่คัดเอายอดแสบมาให้ดูกันเลย หญิงคนรับใช้ฟังคำของมารวิกาแล้วตั้งแต่บัดนั้นมาก็กวาดขยะเป็นอันมากจากทุกซอกทุกมุมเรือนเทรดหัวหญิงที่เป็นยามหญิงที่เป็นยามอึดอัดใจก็ลาออกไปเพราะว่าหญิงคนรับใช้นั้น ก็คนสนิทของเมียเจ้านายมีเมียนายถือท้าอยู่แล้วเจ้านายก็หลงเมียปานนั้น โดยทำนองเดียวกันนี้แหละ หญิงที่เป็นยามคนไหนพูดอะไรอะไรนางจะทิ้งขยะรดหัวหญิงยามคนนั้น ตั้งแต่นั้นนางจะนำสิ่งของเข้ามาหรือนำอะไรออกไปก็ไม่มีใครกล้าตรวจค้น พอได้โอกาสเหมาะท่านปุโรหิตไม่อยู่ก็ให้นักเลงผู้หญิงนอนในตะกร้าดอกไม้วางลงในล้อเลื่อนแล้วเข็นเข้าไปในบ้าน นักเลงผู้หญิงทำลายศีลมารวิกาเสียแล้วได้อยู่ในปราสาทนั่นเอง นี่แหละโคแก่กินหญ้าอ่อนหญ้าอ่อนไม่พอใจมันก็ดิ้นรนกระวนกระวายหาโคใหม่มาจนได้นั่นแหละ เมื่อท่านปุโรหิตออกไปข้างนอกทั้งสองคนก็ร่วมอภิรมย์กันพอปุโรหิตกลับมานักเลงก็ซ่อนเสีย ครั้นล่วงมาได้วันสองวันมารวิกาก็พูดกับนักเลงว่าที่รักบัดนี้ท่านควรจะไปเสียที มันชักจะไม่ค่อยดีหลายวันเข้าอยู่นานเดี๋ยวพลาดท่าถูกจับได้ แต่ว่างานที่ถูกใช้มาคือทำลายสมาธิของปุโรหิต ไปคว้าเมียของปุโรหิตมาได้แล้ว ยังไม่เป็นเงื่อนงำพอที่จะทำลายสมาธิของปุโรหิตได้ ต้องผูกเงื่อนทิ้งไว้อีกสักอย่าง ถ้าอย่างนั้นก่อนจากขอตีหัวสักทีก่อน นักเลงผู้หญิงจึงกล่าวว่า ฉันจะตีหัวตาพราหมณ์ให้ได้เสียก่อนแล้วจึงจะไป มารวิกากล่าวว่าอย่างนั้นก็ได้ แล้วก็ให้นักเลงซ่อนตัวเสียเมื่อพราหมณ์ปุโรหิตกลับมาก็พูดขึ้นว่า ท่านเจ้าขาดิฉันอยากจะฟ้อนขณะที่ท่านบรรเลงพิณ พราหมณ์รับคำว่าเจ้าจงฟ้อนเถิดนางผู้เจริญ แล้วก็บรรเลงพิณ นางมารวิกากล่าวว่า ท่านเจ้าขาดิฉันละอายเมื่อท่านจ้องดูดิฉันขอปิดหน้าท่านเสียก่อนจึงจะฟ้อน พราหมณ์จึงกล่าวว่า ถ้าเจ้าละอายก็จงทำอย่างนั้นเถอะ มารวิกาก็หยิบผ้าเนื้อหนาปิดตาท่านปุโรหิตแล้วผูกหน้าจนมิด พราหมณ์ยอมให้ปิดหน้าแล้วบรรเลงพิณไปเรื่อยๆ นางฟ้อนได้สักครู่ก็กล่าวว่า ท่านเจ้าขาดิฉันอยากจะเคาะศีรษะท่านสักครั้งหนึ่งเจ้าค่ะ พราหมณ์ผู้หลงไหลในสตรีไม่รู้เหตุการณ์อะไรก็กล่าวว่าเคาะมาเถิดมารวิกา ตาเฒ่าหลงเมียอะไรปานนั้นคนแก่มีเมียสาวก็เป็นอย่างนี้ มารวิกาก็ให้สัญญาณแก่นักเลงเขาย่องเข้ามาใกล้ๆยืนข้างหลังพราหมณ์แล้วก็ถองศีรษะด้วยศอกอย่างแรง ในตาของพราหมณ์ถึงกับถลนหัวโนปูดขึ้นมาทันที พราหมณ์เจ็บปวดรวดร้าวก็คลางไปเถอะ แต่ว่าเมื่อติดในรถกามตกอยู่ในอำนาจกามราคะเสียแล้วก็ไม่ได้เฉลียวใจสักนิด ได้แต่สงสัยว่าทำไมมือนางถึงแข็งปานนี้ ถ้าเป็นเรื่องอื่นป่านนี้ปุโรหิตคิดได้ทะลุปรุโปร่งไปหมดแล้ว เพราะตัวก็เป็นถึงปุโรหิตแต่เมื่อกามราคะคลุมใจเรื่องแค่นี้กลับตรองไม่ออก เจ้าส่งมือมานี่มารวิกาส่งมือของตนวางไว้บนมือพราหมณ์พราหมณ์กล่าวว่ามือนิ่มๆแต่เขกแข็งจังเลย นักเลงครั้นเขกหัวพราหมณ์แล้วก็ซ่อนตัวเสีย มารวิกาเมื่อนักเลงไปซ่อนก็ปลดผ้าออกจากหน้าพราหมณ์หยิบน้ำมันมาทานวดศีรษะให้ นี่โอให้เสียอีกด้วยตบหัวแล้วลูบหลังยังพอว่าแต่นี่ท้องกระบาลจนหัวโนแล้วมาทาน้ำมันให้ ส่วนหญิงรับใช้ก็ให้นักเลงนอนในตะกร้าวางบนล้อเลื่อนดังเก่าแล้วก็ลากออกไป นักเลงจึงไปเฝ้าพระราชากราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้ทรงทราบ พระราชาเมื่อทรงทราบเรื่องว่านักเลงผู้หญิงได้ทำลายศีลของมารวิกาเสียแล้วก็ยิ่งเกิดความมั่นใจในบทเพลงสกาที่พระองค์ทรงขับร้อง ครั้นปุโรหิตมาเข้าเฝ้าก็ตรัสชักชวนว่า เราเล่นสกาพนันกันเถิด ปุโรหิตรับสนองพระราชดำรัสดีละพระเจ้าค่ะ พระราชาโปรดให้จัดตั้งวงเพื่อเล่นสกาทรงขับเพลงการพนันแล้วทรงทอดลูกบาศก์ พราหมณ์ไม่รู้เรื่องที่มารวิกาถูกทำลายตบะเสียแล้วคงกล่าวว่ายกเว้นมารวิกา แม้จะกล่าวอย่างนี้ก็ยังคงพ่ายแพ้อยู่นั่นเอง ทำไมพราหมณ์ปุโรหิตถึงแพ้อยู่นั่นเองก็เพราะสมาธิของพระราชาไม่หวั่นไหวเลยคราวนี้มั่นใจอย่างยิ่งว่าเพลงที่พระองค์ทรงขับอยู่นั้นพิสูจน์แล้วว่าถูกต้องชัดเจนจริงๆจึงใช้ได้เป็นคาถาท่องอยู่นี่ พระราชาตรัสว่าพราหมณ์ท่านพูดอะไรของท่าน มารวิกาของท่านถูกทำลายตบะไม่เหลือแล้ว ท่านอุตส่าห์รักษามาตุคามตั้งแต่อยู่ในครรภ์กระทำการป้องกันในที่ถึง7แห่ง สำคัญว่าเราจักรักษาได้ ขึ้นชื่อว่ามาตุคามแม้บุรุษจะเอาใส่ไว้ในท้องเที่ยวไป ก็ไม่อาจรักษาไว้ได้ ขึ้นชื่อว่าหญิงที่มีบุรุษคนเดียวไม่มีหรอก มารวิกาของท่านกล่าวว่าดิฉันปรารถนาจะฟ้อน เอาผ้าผูกหน้าของท่านผู้บรรเลงพิณเสียให้ชายชู้ของตนเอาศอกท้องศีรษะท่าน คราวนี้ท่านจะพูดว่ายกเว้นมารวิกาได้อย่างไรเล่า พระราชาทรงบอกเรื่องราวทั้งหมดให้รู้อย่างนั้นแล้วแต่พราหมณ์ปุโรหิตก็เหมือนกับเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพราะเชื่อมั่นว่าตนเองก็วางแผนอย่างรอบคอบมาถึงขนาดนี้ และที่สำคัญก็คือหลงรสกามของนางมารวิกาเสียแล้ว พระราชาก็คงได้แต่รำพึงว่าโถตาพราหมณ์เฒ่าเราอุตส่าห์บอกให้รู้จนป่านนี้แล้ว ยังไม่หายหน้ามืดตามัวอีก มาหลงเด็กอายุคราวลูกถึงได้เป็นอย่างนี้ นี่ถ้าปรึกษาความเมืองด้วยมีหวังบ้านเมืองได้พังบรรลัยหมด ดังนี้แล้วตรัสเป็นคาถาว่า พราหมณ์ถูกนางเอาผ้าผูกหน้าแล้วให้บรรเลงพิณเพราะเหตุใด ไม่ทราบเหตุนั้นเลย หญิงที่เลี้ยงมาตั้งแต่ยังเป็นพืชเป็นภรรยายังทำเสียได้ใครเล่าจะวางใจในภรรยานั้นๆได้แน่นอน พระโพธิสัตว์ทรงแสดงธรรมแก่พราหมณ์อย่างนี้พราหมณ์ฟังธรรมเทศนาของพระโพธิสัตว์แล้วไปสู่นิเวศคือกลับบ้าน กล่าวกับนางมารวิกาว่า ได้ยินว่าเจ้ากล้าทำชั่วถึงขนาดนี้เชียวหรือ มารวิกาถามว่าท่านเจ้าคะใครพูดอย่างนี้แล้วคะดิฉันนี่แหละเขกหัวท่านคนอื่นไม่มีใครดอก ถ้าท่านไม่เชื่อว่าดิฉันไม่ซามสัมผัสชายอื่นเว้นจากท่านแล้ว ดิฉันจักกระทำสัจจกิริยาลุยไฟให้ท่านเชื่อ พราหมณ์กล่าวว่าอย่างนั้นก็ดี จึงได้สุมฟืนกองใหญ่จุดไฟแล้วเรียกนางมากล่าวว่าถ้าเจ้าแน่ใจตนเองจงลุยไฟเถิด ฝ่ายมารวิกากล่าวซักซ้อมกับหญิงคนรับใช้ของตนไว้ก่อนทีเดียวว่า แม่คุณจงไปบอกลูกของแม่ให้ไปที่นั่นในเวลาฉันลุยไฟให้จับมือฉันไว้ นักเลงผู้หญิงก็มายืนอยู่ท่ามกลางมหาชนนางมารวิกาจะลวงพราหมณ์ยืนอยู่ท่ามกลางมหาชนกระทำสัจจกิริยาว่าข้าแต่ท่านพราหมณ์ขึ้นชื่อว่าการสัมผัสด้วยมือของชายอื่นยกเว้นท่านแล้วดิฉันไม่เคยรู้จักเลย ด้วยสัจจะนี้ขอให้ไฟนี้อย่าไหม้ดิฉันเลย สำหรับเรื่องการลุยไฟนี้หลวงพ่อพอจะมีประสบการณ์ก็ขอให้ทำความเข้าใจได้ว่าการลุยไฟที่เขาลุยกันจริงๆนั้นเขาลุยได้จริงและมีอยู่สองอย่างคือ 1. ลุยไฟด้วยอำนาจมนต์ 2. ลุยไฟด้วยอำนาจสัจจกิริยา เมื่อก่อนบวชหลวงพ่อเคยลุยไฟได้เป็นการลุยด้วยอำนาจมนต์ก่อนลุยก็ทำใจให้เป็นสมาธิแล้วท่องมนต์ของเขา ก็จะมีอำนาจมาบังคับทำให้ไฟไม่สามารถทำอันตรายอะไรเราได้ แต่ตอนนี้ไม่ต้องมาลองเผากุฏิหรอกนะรับรองตายแน่เพราะเลิกแล้วทำไม่ได้แล้ว การที่เขาลุยไฟด้วยอำนาจมนต์นั้นความจริงแล้วมีผู้ส่งฤทธิ์อยู่ฉากหลังผู้ส่งฤทธิ์นี้ไม่ได้เป็นคน แต่เป็นสายของพญามารเขา เขาส่งฤทธิ์อยู่เบื้องหลัง เวลาลุยไฟก็อาศัยอำนาจมนต์แล้วก็มีสมาธิอ่อนๆเป็นฐานไม่ต้องแก่กล้านักก็ทำได้ ส่วนการลุยไฟด้วยอำนาจสัจจกิริยาก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง คือคนนั้นไม่เฉพาะมีศีลอย่างเดียว ตามธรรมดาก็เป็นคนที่มีสมาธิมาพอสมควรอีกด้วย และที่สำคัญก็คือมีสัจจะประจำตัว ไม่ใช่คนเหลาะแหละโลเล มีคุณธรรมพร้อม แม้ไฟก็ยังต้องยอมดับ ยอมแพ้คนมีสัจจะ ขณะที่นางมารวิกาทำท่ากำลังจะลุยไฟนั้น นักเลงก็ประกาศว่า ดูเถิดท่านผู้เจริญทั้งหลาย จงดูการกระทำของพราหมณ์ปุโรหิต ท่านจะให้มาตุคามผู้งามอย่างนี้ลุยไฟ แล้วก็ตรงไปจับมือนางไว้ นางสะบัดมือและพูดกับปุโรหิตว่า ท่านเจ้าขา สัจจกิริยาของดิฉันถูกทำลายเสียแล้ว ดิฉันไม่อาจลุยไฟได้เจ้าค่ะ ก็เป็นมายาร้อยเล่มเกวียนต่อไป พราหมณ์รู้ทันว่าเราถูกนางมารวิกาหลอกลวงเอา ก็มารู้ทันตอนนี้ ก่อนหน้านี้ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ซึ่งความจริงมันควรจะสงสัยตั้งนานแล้ว ทำไมอยู่ดีๆ ต้องให้เอาผ้าผูกตาเล่นพิน แค่นี้ก็ต้องรู้แล้ว แต่ว่าตาเฒ่าถูกตัณหาเข้าสิงใจอย่างหนัก ไม่ได้นึกอะไร เพราะถูกความหลงเข้าครอบงำใจ ตั้งแต่ภรรยาสาวผูกตาก็น่าจะคิดได้แล้ว โดนเขกหัวจนกระทั่งตาถลน หัวโนเป็นลูกมะกรูด แล้วยังคิดไม่ได้อีก นี่เพราะกามราคะหุ้มใจไว้แท้ๆ สงสัยกามราคะคงหุ้มใจตาพราหมณ์ปุโรหิตคนนี้ มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว พระราชาดูออกถึงได้ขับเพลงนี้มาทอดสกา นี่ก็เป็นเรื่องราวหนหลังของพระโพธิสัตว์ พราหมณ์ปุโรหิตเมื่อประจักษ์ความจริง ก็โบยตีนางแล้วขับไล่ไป ตรงนี้มีข้อคิดว่าคนเรานั้นถ้ายังไม่หมดกิเลส ก็มีโอกาสจะผิดพลาดพลั้งเผลอไปทำความชั่วเข้า แต่ว่าฝากเอาไว้กับทุกๆคนว่า เมื่อทำผิดก็ตาม ทำชั่วก็ตาม พอรู้แล้วต้องหยุด อย่าทำซ้ำ ผิดก็คือผิด รู้ตัวแล้วอย่าทำผิดยิ่งขึ้น ด้วยการโกหกตัวเอง โกหกผู้อื่น เมื่อรู้แล้วให้หยุดทันที เหมือนกับพระองคุลิมาน ฆ่าคนเป็นพัน บาปน้อยเสียเมื่อไหร่ แต่เมื่อท่านรู้ตัวแล้วก็หยุดเลย และกลับตัวใหม่ทันที ก็มีโอกาสได้บรรลุธรรมสูงสุดเป็นพระอรหันต์ได้เหมือนกัน ผู้หญิงคนนี้ทำความผิด ทำความชั่ว นอกใจผัวแล้วยังไม่พอ มาโกหกต่อ ก็เลยยิ่งหนักเข้าไปอีก นี่ถ้าหากสารภาพกราบขอขมาลาโทษ ยอมรับกันไปเลย แล้วชาตินี้ตั้งใจแก้ไข ไม่ยอมทำชั่วใดๆอีก ก็ยังผ่อนหนักเป็นเบาได้ แต่นี่ผิดแล้วยังเผลอไปทำผิดซ้ำอีก อย่างนี้ไม่ไหวจริงๆ เลี้ยงไว้ไม่ได้ หลวงพ่อเคยเตือนคนประเภทนี้มามากพอสมควร แล้วเตือนไม่อยู่ พอถึงเวลาก็มาบอกหลวงพ่อ หนูผิดไปอีกแล้ว มันห้ามใจไม่อยู่ ถ้าจะพูดอีกที ต้องบอกว่าบุญในตัวบุคคลประเภทนี้น้อย ความสว่างในใจไม่พอ เมื่อความสว่างในใจไม่พอ ถึงแม้เราจะพูดกรอกหูเข้าไปเท่าไหร่ ก็ผ่านได้แค่หู แต่ไม่ผ่านใจ เตือนเข้าไปเถอะ ให้ปากฉีกไปถึงรูหู ตายไปต่อหน้าต่อตา ก็ไม่มีปัญญาได้คิด เพราะจิตใจมันบอดเสียแล้ว